แล้วเหี้ยอะไรอ่ะก็ได้หนึ่ง
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ที่ไอ้เหี้ยลง
เหี้ย
ได้เวลาตายแล้วไอ้พวกเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนั้นอะตรงนั้นอะตรงนั้นอะ ไอ้เหี้ยตดเลย
อ้าวไอ้ไอ้บ้า
ไอ้เหี้ยมันตดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแป๊บมันโดนเตะแล้วตดแตกไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กลายเป็นนั้นซะ
โอ้ โอ้ ไม่กูยังไม่อยากคิดคำออก
ไอ้เหี้ย
ทำไมกูโดนแล้วอะไรสลบ
ไอ้โชว์มันไปหลบไหนวะ
Getting คำ อ๋อ นี่ที่มึงชอบชักว่าวเหรอ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขาไปทำที่ไหนเขาไปทำในท่อกันเหรอ
ไม่ได้ท่อไม่มี
ไอ้สัตว์ บอกแล้วที่ที่มึงชอบชักว่าวไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยก็สะเก็ดขี้ไอ้เหี้ย ไปไหน ถ้าเกิดมึงไม่ตดออกสะเก็ดขี้ออกแล้วมึงรอดไปนะเอ้ยเสียงตดกูได้ยินเสียงตด
ยังไม่เจอใครเลย
กูได้ยินเสียงตดมาจากแถวๆนี้
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสุด
กูเองไอ้เหี้ย
ไหนว่ามึงมันจะอยู่ไหนวะ
มึงไปหลบไหนได้วะ ไอ้เหี้ยมัน
เออ
อ่าเดี๋ยวกูเฉลยให้ก็ได้
โอ้โหร้อยเก้าสิบเลยเหรอ
ไอ้คิดเขียนโลให้เก้าสิบโอ้
อืม
my god รู้ไหมกูหลบอยู่ตรงไหนอะหรอ
ตรงไหนวะ
ตู้เย็น นั่นแหละที่ที่มึงชักว่าว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำไมมันต้องไปชักว่าวในตู้เย็น
เดี๋ยว
มันทำให้มึงแข็งได้
เดี๋ยว
ก็จะไปรู้บางคนก็มีกับเนื้อไก่ได้เว้ยมีทั้งเนื้อมีทั้งหนัง
โอ้โห มึงไงพวก
สมจริงสุด
อย่าเราไม่มีใครรู้ด้วยนะไอ้
อุ้ย
ๆไอ้เหี้ยมึง
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเจ๊แป้ง
ไม่รู้ว่าแต่เหี้ย
อาจ๊ะเอ๋ท่านผู้เจริญมากไปด้วยปัญญา
โอ้โหเสียงมึงก็เนาะ
อร่อยเลยเหี้ยแบบเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมึง
ไอ้เหี้ยแดกอะไรเข้าไปว่าไส้เน่าแล้วไส้เน่า
ใส่เนาอารมณ์ช็อก
เออเออ
เออเออมันมาแล้ววะมัน
เดี๋ยววะ
โอ้
มาแล้ววะ
ไปด้านขวาไปด้านขวาเว้ยมันอยู่ตรงทุ่งนา
อืม
โอ้โหอยู่กันเต็มไอ้เหี้ย
มันออกมาทาง
โอ้โห
โอ้โห
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยวงแตกไอ้สัส
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ยวงแตก
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงระวังดิสัตว์กูก็ลุกอยู่ไอ้เหี้ยนอน
แปะแย่ว่ะ spawn camper แปะรู้ไหมว่า
โอ้โห
เหี้ยแคมป์
ถ้า spawn spawn camp มันกากนะแปะอ๋อ
ไอ้เหี้ย
รู้ไหมมันไร้มารยาทอะแปะ
ไรมารยาท
โอ้โหก็มึงแคมป์กันอย่างเงี้ย โอ้
ดูสิ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
โหตดตัดหน้า
ตอนนั้นนะ
กิจในวันที่ดื้อ
ไอ้เหี้ยหลงมามาเออดี
มันอยู่ไหนวะ
โอเคมันปีนหลังคามันปีนมามันปีนขึ้นมา
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ไอ้เหี้ยมันโดดแล้วไอ้มันโดดแล้ว
ไอ้หล่อนเออ
ไอ้เหี้ยกบโดดสูงดีกว่ากูลืม
นอนไอ้เหี้ยนอน
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
กูขอร้องกูขอร้อง
เดี๋ยวกูเปิดซุปเปอร์ไอดอลให้ฟังแป๊บไม่เป็นไรอ่ะ
กูขอร้องไปไอ้เหี้ยทางตันไอ้สัตว์ทางตัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยวัด ไอ้เหี้ยเดอะจู๊กว่ะ
อ๋อมันคือ
ไม่เห็นกูจริง
เงียบไปเงียบไปเงียบไปไอ้ชิไอ้ชิบหาย
ไอ้แปะหลังมึงอะ
ๆไอ้เหี้ยหนมเทียน
ไปอยาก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 ไปไป
ไอ้แปะ
กูขอร้องไปไป กูขอร้องไปไป ไอ้เหี้ยไป
เหี้ยคือชิบหาย
อันกระถูกมึงด้วยแปะ
ไปกูขอร้องกูขอร้องไป กูขอร้อง กูขอร้อง
ไอ้เหี้ย ไม่หยิบแล้ว
ขอร้อง
มันบอกมันไล่ตัวมึงอยู่มันยังไล่อยู่
อย่าอย่าอย่า
โอเคมันอ้อมมันอ้อม
อย่าอย่าขอร้องขอร้อง อย่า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 
เหี้ยหลงมาก
อย่า อย่า
เลย
สี่วิหนมสี่วิโชคดี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคือชิบหายหนมเทียนจริง
เหลือไอ้บุ๊กไอ้สัตว์เลย มันกะเอาตัวกูตายไอ้เหี้ย
<laughs>